จากกรณีข่าวของนักแสดงสาวแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์ค่ะ เนื่องจากที่เธอเนี่ยพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ หลายๆคนนะคะต้องบอกว่าตั้งข้อสงสัยมากมายค่ะ โดยมองว่าเรื่องราวนี้เนี่ยไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนนะคะ และถึงแม้ตอนนี้เนี่ยมันระยะเวลามันผ่านมาเกือบๆเดือนกว่าๆแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่คนในสังคมเนี่ยก็ยังคงจับจ้องคดีนี้อยู่ไม่ห่างค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ โดยส่วนหนึ่งนะคะก็ยังมีแบบสังเกตข้อกังขาอยู่ว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยทำงานเหมือนจะเข้าข้างแก๊งคนบนเรือทั้งห้าคนหรือเปล่า มากกว่าที่จะนำความยุติธรรมมาให้กับคดีแตงโมนะคะล่าสุดค่ะชาวเน็ตมีข้อสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งนะคะ เมื่อรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะทางช่องสามนะคะนำข้อมูลค่ะผู้ชมเป็นข้อมูลล่าสุดของคดีมานำเสนอ โดยผลสรุปของการรวบรวมวัตถุพยานในคดีแตงโมแบ่งเป็นกล้องวงจรปิดจำจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบ ตัว มีไฟล์ทั้งหมด สองร้อย ไฟล์ค่ะผู้ชม โทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง ประกอบไปด้วยวิดีโอทั้งหมด สิบสี่ คลิป แล้วก็วัตถุพยานทั้งหมด สี่สิบ รายการ รวมๆแล้วทั้งสิ้นเนี่ย ห้าสิบเอ็ด ชิ้น งานนี้ค่ะชาวเน็ตก็เลยตั้งคำถามว่าในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันยังไงกันแน่ ตำรวจเอ่อตรวจเจอโทรศัพท์ สาม เครื่องจาก หก คนอะอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับเรื่องราวของการตรวจโทรศัพท์นะคะ ก็คือเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านตำรวจเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายเนี่ยได้นำโทรศัพท์มือถือของแตงโมนิดา แล้วก็บุคคลทั้งหมดที่อยู่บนเรือในวันเกิดเหตุรวม หก คน ส่งมอบให้กับทางบก.ปอท.แล้วให้ตรวจสอบข้อมูลภายในทั้งหมดทั้งการติดต่อหรือว่าข้อมูลการสนทนาต่างๆก่อนที่จะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุเพื่อนำไปใช้เป็นพยานหลักฐานนะคะ ประกอบกับการพิจารณาคดีในการไขปมการเสียชีวิตในครั้งนี้ของดาราสาว หลังจากสังคมก็ยังมีการเคลือบแคลงใจในหลายๆประเด็นเขาก็มีการไปตรวจสอบค่ะ ทีนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ย ผลการตรวจพิสูจน์โทรศัพท์มือถือของแตงโมนิดาแล้วก็บุคคลทั้งหมดที่อยู่บนเรือนะคะในวันเกิดเหตุเนี่ยได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการชี้แจงอย่างเป็นทางการ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเสร็จสิ้นขั้นตอนดังกล่าวทั้งหมดแล้วจะมีการส่งมอบข้อมูล แล้วก็ส่งต่อให้กับทางชุดคลี่คลายคดีบชพหนึ่งนะคะ เพื่อนำไปใช้ประกอบสำนวนการพิจารณาคดีตามข้อเท็จจริงต่อไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม